ทุกคน iPhone สิบหก ออกแล้ว สาวก Apple อย่างเรามีเหรอจะพลาด วันนี้เราจะไปซื้อกัน แต่บอกก่อนเลยนะคะว่าเงินที่เราจะเอาไปซื้อเนี่ย ได้มาจากการกดหวยไวทำมาตั้งแต่เครื่องเก่าแล้วนะคะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูกัน ทุกคนก็ทำตามกันได้นะ เราจะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเพื่อให้ได้ค่า iPhone กันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตาแรก พี่ปางส่งไลน์มาแล้ว เขาบอกว่าให้เว้น สาม สี่ ห้า แล้วก็กด เจ็ด ตัวที่เหลือ เสร็จแล้วเราก็ใส่จำนวนเงินลงไป รอลุ้นกันค่ะ บวกแล้วตามคาดเลย ไปกันต่อ ระหว่างนี้เราขอ speed คลิปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จะคอยบอกชุดเลขให้ชุดเลขก็จะเปลี่ยนตลอดนะ ห้ามกดเองเด็ดขาด แล้วเลขที่เขาให้กดเนี่ยก็เชื่อถือได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเขาคำนวณมาหมดแล้ว ทุกคน สิบแปด ตาที่ผ่านมาก็คือไม่ผิดเลย อันนี้เหลือ สอง ตาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเรามากดกันต่อเลยค่ะ ครบแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมเราบอกแล้วว่ามันง่ายมากๆ แถมสูตรก็เป๊ะจริงๆ คือถ้าเราไม่เจอกับตัวเองเนี่ย เราก็คงจะไม่เชื่อเหมือนหลายๆ คน เอาเป็นว่าเราอ่ะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เราทำมาแล้วให้ทุกคนไปลองดูกัน สาวก Apple ที่ดูคลิปนี้อยู่ห้ามพลาด ทักแชทหรือใต้คลิปนี้ ทำตามนี้แล้วไปตามกันนะคะ